แน่จริงก็เข้ามา เฮ้ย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 มันเอาจริงว่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันเอาจริงเฮ้ยมันเอาจริงเฮ้ยมันเอาจริง สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Master ATM นะครับตอนนี้คุณก็อยู่กับผมในเกม dredge นะครับเกมตกปลาทะเลกันนะ แต่น่ากลัวมากเลยตอนนี้ อะไรใต้น้ำน่ะยุบหยับยุบหยับ กูรู้สึกเหมือนถ้ากูไปกูต้องตาย แต่ กูจะไป มาเลย แน่จริงก็เข้ามา เฮ้ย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 มันเอาจริงว่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันเอาจริงเฮ้ยมันเอาจริงเฮ้ยมันเอาจริง ว้าวมันจะเอาจริงว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าว ให้ตายเถอะมันของจริงนี่หว่า ยอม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  สวัสดีโบคาเล่ทำไมเธอมาอยู่แถวนี้ล่ะ ตรงนี้มีป้อมปราการฮะ จำเป็นต้องมีป้อมปราการด้วยเหรอ นักวิจัยนักวิจัยสเปคเลยสาวแว่นสวัสดี ฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะมีใครมาเยี่ยมเยียนนะแต่ว่านายคือใครอย่างนั้นเหรอ ไซเซีย นักค้นหาเหรอเป็นคนตกปลาแล้วกันนะผมเป็นชาวประมงน่ะคุณชอบผู้ชาย ทรงชาวประมงไหมเหรอครับ <laughs> ใช่ใช่ฉันคิดว่าคุณมีรูปลักษณ์เป็นชาวประมงนะ ว่าแต่คุณหาทางออกจากที่นี่หรือเปล่าล่ะแต่ก็นะยินดีที่ได้รู้จักฉัน เพิ่งจะได้คุยกับมนุษย์ ในรอบหลายเดือน ถ้าคุณพอมีเวลาว่างคุณพอจะช่วยอะไรฉันได้ไหม ต้องการอะไรเหรอครับคุณนักวิจัยฉันต้องการเก็บตัวอย่างเพื่อศึกษาน่ะฉันเป็นคนเดียวที่ทำงานวิจัยนี้แต่ว่าสถานีวิจัยของฉันนั้นถูกโจมตีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่โผล่มาจากสวนลึกแล้วก็ ทำลายสถานีตอนเนี้ยมันวางอยู่ ตรงกลางอ่าว โอ้ยเฮียตัวนั้นเลยเหรอให้กูสู้กับตัวนั้นเลยเหรอนักวิจัย ทำไมสู้กับมึงแล้วมึงจะเป็นเมียกูแล้ว กูต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงขนาดนั้นเพื่อมึงไหมเนี่ยฉันหนีมาที่นี่แล้วก็ ทำดีที่สุดแล้วแต่ฉันต้องทิ้งอุปกรณ์ไว้ข้างหลังอ่ะ การวิจัยทุกอย่างของฉันจึงต้องหยุดลง ดูรายการตัวอย่างที่ฉันนะแล้วก็ คุณช่วยจับปลาพวกนี้มาให้ฉันได้ไหม โอเคมีปลาหมึก ออกโตปัส มีแมงกะพรุนแล้วก็มีสควิดนะ โอเค ได้แล้วถ้าแค่จับปลาหมึกแล้วก็ไม่มีปัญหานะถ้าไม่ใช่จับไอ้ตัวใหญ่ข้างล่างนะ ผมโอเคฮะ เฮ้ยหยุด เฮ้ย ไอ้ห่านี่มันระเบิดได้เหรอ แล้วเรือกูอาการดีอยู่ไหมเนี่ย นี่สินะ แกเสร็จฉันแน่เจ้าปลาหมึกออกโตปัส แหม ฉลาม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 อย่าเพิ่งไปไหนฉลามขอตกก่อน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  ฮ่าฮ่าฉลามทุกคนโอ้ได้ฉลามตัวเดียวกูไม่ต้องทำอย่างอื่นเลยรวย โว้โว้ เฮ้ยมีหมาเว้ย หมาสีน้ำตาลน่ะมันพุ่งใส่น้ำแล้วตะคอกใส่ปลาสีก็ทิศก็คือมึงหิวแล้วมึงพุ่งใส่ปลาว่างั้นเถอะ คุณกระโดดลงจากเรือจากนั้นหมามันตกใจแล้วมันก็หยุดมองไปที่เรานะเราลูบสุนัขไม่ได้นะอยู่ไกลเกินไปหน่อยสั่งมันนั่งนะพอเข้าไปใกล้แล้วก็คุยกับหมาคุยกับหมาแกสบายดีไหมเจ้าหมา โอเคคุณถือเศษปลาแล้วก็ในไม่ช้าก็เริ่มเลียที่มือโอเค อะไรอ่ะ เอาหมามาอยู่ด้วยเอาขึ้นมาแล้วเจ้าหมาแต่แกอยู่ในนี้แกแตกแน่แกอยู่นี่ไม่นานหรอกแกแตกแน่นอน มาเจ้าหมาฉันจะพาแกไปเอง แกน่ะอยู่ตรงนี้ไม่ได้หรอกนะ ยิงในตัส ยิงในตัส รู้สึกได้ถึง ความรู้สึกที่เราเป็นนักซิ่ง เท่ นักซิ่งต้องจอดเรือก่อน ฉันมีสุนัขอ่ะฉันไปเจอหมาในเกาะมาน่ะเธออยากได้มันไหมเธออยากจะมีหมาสักตัวไหมล่ะ
อืม
โอ้ยพระเจ้าฉันขอดูหมาหน่อยเนาะอ๋อโอเค คือเขาก็ ดีกับหมาไม่มีอะไรหรอก ก็คือขอบคุณที่เอาหมามาให้นั่นแหละแล้วก็
Ah.
ส่งหมาให้นั่นแน่ไอหมาตัวนี้มันร้ายโอ้เราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันขอให้มีความสุข ส่วนฉันจะไปก่อนนะ ชีวิตผู้ชายอย่างฉันนะมันไม่เหมาะกับการเลี้ยงสัตว์หรอกเพราะฉันต้องผจญภัยตลอดเวลาอะไรอ่ะมึงสำลอกอะไรออกมาวะ ก็คือ อะไรอ่ะแหวนแหวนกูอยากได้แหวนแต่ไม่ใช่วงนี้
อืม
ซื้อของหน่อยซื้ออวนหน่อยได้ไหมล่ะ เรียบร้อยแค่นี้แหละไอ้ห่าเอ้ย โอ้ กูเอ้าแล้วไหนอะ อ๋ออยู่ในเน็ต มีปัญหาอีกใช่แต่ฉันยังต้องการบางอย่างอะ และนั่นเป็นปัญหาแน่นอนอะไรคือปัญหาวะฮะดูสิฉันพัฒนาอุปกรณ์เพื่อดึงตัวอย่างจาก Abyssal Zone อะแต่ว่า มันจบลงแล้วอะเพราะว่าฉันถูกโจมตีแล้วยังไงจะสอนกูจับปลาน้ำลึกหรือยังไง ได้ ก็คืออยากให้เราไปช่วงกลางวันก็ไม่มีปัญหาหรอก เช็คสิ โอเคเปิดนู่นนี่นั่นดู เอามา ถ้าไม่ต้องให้เราไปงัดกับคาเคลนนะผมโอเคหมดเลยฮะ คุณนักวิจัย มาเอาไปของนะเฮ้ยอะไรอะสิ่งที่ช่วยคุณสามารถจับได้อย่างมากจับปลาน้ำลึกโอเค ขอบคุณมากเลยนะนี่คือสิ่งที่ฉันตามหามานานแสนนาน เอาให้เราหยิบขึ้นมา โอเคเอามา เฮ้ยอะไรอะเชื่อมต่อเครื่องสร้างด่านวิจัยงงอะไรวะมาลองดูสิ อ่ะฮะ yes Active Machine ใช่ แล้วจะเป็นยังไง ครูจะต้องหนีอะไรไหม อ่าฮะ มีเสียงแล้วก็สัญญาณเตือนภัยก็เริ่มดังแล้ว นักวิจัยกล่าวว่าสิ่งนี้ ทำให้สิ่งมีชีวิต Stunner ก็คือสิ่งมีชีวิตงงงงวยชั่วคราว มาตอนนี้ผมก็จะนอนให้มัน มืดนะ มันจะได้บรรยากาศหวังว่าแกจะไม่ตื่นนะเจ้าคราเคลนเอ้ยมึงตื่นอ้าวอ้าว อ้าว ในการที่เราจะ เอาวัตถุ บางอย่างใต้น้ำนะที่คาเคนมันกลืนลงไป โอ้โหมา ทำตะดำแต่ว้าวได้ พี่มาแล้วน้อง เฮ้ย นั่นไง เต็มเลย คือปลารูปร่างหน้าตาประหลาด คล้ายๆบางสิ่งบางอย่างที่ชวนคิดมาก นี่อะไรอ่ะ ไอโซพอดป่ะ ใช่ใช่ใช่นี่ไอโซพอดเจอแล้ว ว้าว ขาดตัวอะไรอีก มาคุณนักวิจัยครับผม นี่ไง stop light แหมมันดิ้นนะมันดิ้นคามือนะ โอ้ นี่มันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยนะ แล้ว คุณอยากจะฟังอะไรก่อนล่ะ ถ้าเป็นข่าวดีและข่าวร้าย เอาข่าวดีก่อนละกัน ข่าวดีคือฉันเข้าใจสาเหตุความผิดปกติในระบบนิเวศ ข่าวร้ายก็คือตัวอย่างที่คุณดึงมาจากแอ่งน้ำมีจำนวนการกลายพันธุ์เซลล์ที่สูงและอันตรายมากๆเลยนะ สรุปมึงก็บอกข่าวร้ายกูอยู่ดีนะ กูไม่ถาม ทั้งหมดเนี่ยชี้ไปที่สิ่งหนึ่ง สิ่งนั้นน่ะอยู่ในแอ่งน้ำ เป็นอันตรายต่อชีวิต ต่อสิ่งมีชีวิต ที่อยู่ บนผิวน้ำ เขาเรียกว่าไงนะ ผิวดินหน้าดินน่ะ หน้าดินใต้น้ำอ่ะ เขาเรียกสัตว์หากินหน้าดิน ฉันต้องเขียนรายงานกับสิ่งที่ฉันพบ ขอโทษด้วยนะ บางทีฉันอาจจะต้องไปแล้วล่ะ ใช่สิ คุณได้สิ่งที่คุณต้องการแล้ว คุณก็ทิ้งผม ด็อกเตอร์ มันช่างดูน่าละอายเหลือเกินที่คุณทำทั้งหมดเพื่อฉัน และฉันก็ต้องจากไป ไม่เป็นไรด็อกเตอร์ ผมมีผู้หญิงในใจของผมอยู่แล้ว เธอเป็นช่างซ่อมเรือ <laughs> เธอเปิดลิ้นชักดึงหนังสือออกมา ทำหน้าตาขวยเขินแล้วก็ยื่นให้ อะไรอะครับ
Ah.
เดี๋ยวบอกนะนั่นเป็นหนังสือแก้เหงาของด็อกเตอร์ โอ้ไม่นะ อ๋อ นี่คือสิ่งที่ฉันเขียน นี่คือสิ่งที่ฉันเขียนระหว่างที่ฉันกำลังศึกษา ฉันคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคุณ โถเอ้ย น่าเบื่อจริงๆเลย มันไม่ใช่หนังสืออย่างที่เราคิดสินะ จริงๆก็ขอบคุณอีกครั้งนะ ฉันแนะนำให้คุณหลีกเลี่ยงน่านน้ำที่ไม่ปลอดภัยนะ ใช้พลังพิเศษ teleport mode หล่อเท่ เอ๊ะ เอ้าลืมอ่านโทษทีฮะ ขอบคุณมากนะที่เอาของมาให้ฉัน และนี่ก็คือรางวัล เขาเปิดหนังสือออกแล้วก็ร่ายมนต์บางอย่างให้กับเรา Ability Unlock Binance อะไรวะ ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการที่ได้แบบว่า ดูซิข้างในมีอะไรไม่มี ปลากูอยู่ไหน ปลาของกู ปลากูหายหมด Holy shit Holy shit กูไม่รู้จะทำอะไรอย่างนี้ โอ้ยต้องไปหน้าน้ำนี้นะ โอเคเดี๋ยวเรากลับเมืองก่อนละกัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ พักเบรกแต่เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะแล้วก็เป็นกำลังใจง่ายด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปนะ สำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ